พา monmon มาเล่นของเล่นค่ะวันนี้ พา monmon มาเล่นของเล่น มากับพ่อพ่อ โรบินสันจ้าโรบินสันบอวิน เล่นของเล่นกับ monmon จ้าวันนี้
ยังไม่เสร็จ
เครียดแล้วคิ้วขมวดแล้ว เบื่อแล้วใช่ไหมลูก ม่อนเป็นคนที่เบื่อเล่นแป๊บเดียวแล้วก็ไม่อยากเล่นละ เขาจะไปเข้า
อยากให้เข้าไป
เขาจะอยากไปเข้าเครื่องนั้นแต่ว่าม่อนด้วยความที่แบบว่าเล่นแป๊บเดียวก็เบื่ออย่างเงี้ยแม่ก็เลยไม่ให้เข้าละ พอเข้าไปไม่มีเพื่อนก็อยากออก เนี่ยคิ้วขมวดแล้วทุกคน คิ้วขมวดแล้วค่ะเริ่มเบื่อแล้ว <laughs> เนี่ยว่าแล้ว เล่นให้คุ้มเลย แหมแม่รู้อยู่ว่าอยากออก เพราะอยากเล่นในตัวนู้นนะคะเนี่ยไอตัวชูดบาสอะ แต่ม่อนเขาตัวไม่ถึง ก็เลยไม่ได้พาเล่นจ้ะ ชอบเล่นมากอะไรที่พาดโผนนะ <laughs> จบแล้วไปแล้วสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายแล้ว